สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ ว่านกวักนางพญาเล็กจากตำรากบิลว่านฉบับสมบูรณ์ของร้อยตรีสวิงนะคะ ลักษณะลำต้นเป็นกาบก้านยาวพ้นดิน ใบเล็ก กว้างน้อยกว่านางพญาใหญ่ พื้นใบมีสีเขียวเข้มหัวเหมือนหอมหัวใหญ่ ปลายใบไม่แหลมงุ้มมาก ส่วนดอกนั้น เหมือนกวักพุทธเจ้าหลวงทุกอย่าง คุณสมบัติเช่นเดียวกัน บางคนเรียกว่ากวักใบพลู ก็คือมีคุณสมบัติเป็นว่านเมตตามหานิยมโชคลาภเหมือนกันกับกวักพุทธเจ้าหลวงนะคะ แล้วก็มาดูต้น กวักนางพญาเล็กกัน อันดับแรกก็คือเราจะใช้วิธีแยกอะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าลักษณะของเขาบางทีมันคาบเกี่ยวกันไปคาบเกี่ยวกันมาระหว่างสี่ต้นก็คือกวักพุทธเจ้าหลวงกวักนางพญาใหญ่กวักนางพญาเล็กแล้วก็มหาลาภ กวักสี่ชนิดเนี่ยลักษณะของเขามันจะบางทีมันคอสกันนะคะคือข้ามกันไปข้ามกันมา ไม่ใช่ว่าจะนิ่งเป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าตามที่ตาเชยบอกเอาไว้นะคะ อย่างน้อยก็คือหนึ่งความสูงของก้าน กวักนางพญาเล็กเนี่ยความสูงของก้านจะไม่สูงเท่า กวักนางพญาใหญ่นะคะคือไม่ได้สูงโดดไปเลย ใบแคบกว่าอันนี้ใบกวักนางพญาใหญ่นี่ กว้างมากนะคะ กวักนางพญาเล็กนี่จะแคบกว่า ค่ะดูขนาด เทียบขนาดกัน ใหญ่จะกว้างนะคะกวักนางพญาเล็กจะแคบแล้วก็จุดตายอีกจุดหนึ่งที่เรามักจะใช้ดูกวักนางพญาเล็ก คือหลังจากที่ดูก้านแล้วเนี่ยว่ามันไม่ได้ยาวยาวโย่งเหมือนกวักนางพญาใหญ่เราจะดูที่จุดนี้ค่ะ หูใบ หูใบจะค่อนข้างชิดกันยิ่งชิดมากเท่าไหร่ต้นนี้นี่ความชิดยังไม่มากเท่า คลิปหนึ่งที่เราถ่ายนะคะจริงๆไม้ที่มีลักษณะหูชิดเนี่ยจะหาค่อนข้างยาก ก้านสั้นแล้วหูชิดเนี่ยจะหาค่อนข้างยากเนี่ยหูจะชิดแบบเนี้ยอันเนี้ยเห็นไหมคะมีความเป็นลูกผสม <laughs> ดีไม่ดีต้นนี้อาจจะเป็นกวักนางพญาเล็กกาย มันก็กลายกันไปกันกลับมา และอันเนี้ยแม้กระทั่งเป็นกวักนางพญาใหญ่หูก็ยังชิด แต่อันเนี้ยมันเป็นใหญ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม้ที่ก้านยาวขนาดเนี้ยยังไงก็ต้องฟันธงว่าเป็นกวักนางพญาใหญ่ไม่นับใบที่กว้างแต่ปกติกวักนางพญาใหญ่หูก็จะไม่ชิดขนาดนี้อันนี้ได้ความหูชิดมา จริงๆถ้าเป็นลักษณะที่เป็นกวักนางพญาเล็กแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ หูจะชิด ชิดเท่าไหร่ยิ่งดี ถือเป็นลักษณะเด่นของเขาไปเลยนะคะ แต่ใบเขาก็จะมีความ ใหญ่พอสมควรใบเขียวจัดใหญ่นะคะ แล้วก็มีความหูชิดส่วนก้านจะไม่ยาวโย่งเย่ง นี่ก็คือลักษณะของกวักนางพญาเล็กคร่าวๆใครมีข้อติชมหรือคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็บอกกันเข้ามาได้นะคะเพราะว่าเราไม่ใช่เซียนว่านแต่เราเป็นคนที่สนใจสะสมต้นไม้แล้วก็ตำราเก่าแค่นั้นเองมันคงไม่มีใครถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราก็พยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาให้มากที่สุดนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ